หลังจากมีการเผยแพร่ป้ายข้อความที่ระบุว่าจะปิดสะพานเกษตรเพื่อรื้อสะพานและก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากกังวลว่าหากปิดการจราจรและรื้อสะพานในเส้นทางนี้จะต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางไหนแทนเพราะย่านนี้ถือเป็นเส้นทางหลักที่ประชาชนใช้สัญจรเป็นประจำโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนที่จราจรตรงนี้จะค่อนข้างหนาแน่นและติดขัดทุกวัน
การเตรียมการก่อสร้างในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือหมอชิดสะพานใหม่คูคตที่มีรายงานข่าวก่อนหน้านี้นะคะว่าจะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาและเตรียมที่จะปิดเส้นทางการจราจร 8 พื้นที่หลักในกรุงเทพมหานครหนึ่งในนั้นก็คือบริเวณแยกเกษตรนะคะประกอบกับมีกระแสข่าวลือก่อนหน้านี้นะคะว่าจะมีการรื้อหรือไม่รื้อสะพานข้ามแยกเกษตรนี้ทิ้งเพื่อเตรียมดำเนินการก่อสร้างบทสรุปก็คือว่ายังไม่มีข้อชัดเจนในเรื่องนี้นะคะแต่ต้องรอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบประชุมหารือกันก่อนในวันที่ 2 กันยายนเพื่อหาแนวทางในการรับมือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นวงกว้างในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
แม้ว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลจะประกาศชัดเจนว่าในช่วงนี้จะไม่มีการปิดการจราจรใน 8 พื้นที่เพื่อเตรียมก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้แต่ก็มีประชาชนตลอดจนนิสิตนักศึกษาจำนวนไม่น้อยที่เป็นห่วงว่าในอนาคตหากมีโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นทางตำรวจจราจรและหน่วยงานที่รับผิดชอบจะมีแนวทางการบริหารจัดการพื้นที่ที่มีน้อยลงได้อย่างไรตลอดจนจะสามารถดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในช่วงที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างได้มากน้อยขนาดไหน
คิดว่ารถมันน่าจะติดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ คิดว่าเวลาเขาสร้างอะไรเงี้ยครับจะมีผลเวลากับนิสิตที่ เวลาเขาจะข้ามถนนไปมาอย่างเงี้ยครับน่าจะ มีผลมากขึ้น แล้วก็ ทำให้ระยะเวลาที่เราเดินทางจากหอพักมามอเนี่ยจะนานขึ้น ถ้ามองในอนาคตผมว่าสำหรับนิสิตที่ อยู่ไกลๆอย่างเงี้ยครับเขาสามารถเดินทางมาเรียนได้แบบสะดวกขึ้น แต่ว่าถ้ามอง ในระยะที่ก่อสร้างนี่ผมว่ามันน่าจะมีปัญหาเยอะอยู่ครับ ต้องใช้เวลาในการเดินทางเยอะขึ้น แล้วก็มลภาวะมลพิษที่จะเกิดขึ้นอีกเยอะครับ
ก็ได้ยินข่าวว่าเขาจะรื้อ แต่ว่า ไม่รู้เขาจะรื้อเมื่อไหร่คือเราไม่สามารถที่จะรู้กับเขาได้มันเป็นของทางราชการเขานะ มันก็ติดขัดเพราะช่วงเย็นพอ 3:30 แล้วเขาจะปิดการจราจรตรงนี้เขาห้ามเลี้ยวขวาต้องไปกลับที่แยกวังหิน ลอดอุโมงค์มา ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำงานหนักขึ้นรถมันจะกีดขวางการจราจรมันจะเหลือช่องทางแคบลงจากเกษตรไปถึงสะพานใหม่ถึงกองทัพอากาศนะติดมากบางทีติดตั้งแต่วัดพระศรีมหาธาตุนี้ไปเลย
ขณะที่เสียงสะท้อนของผู้ประกอบการร้านค้าบริเวณแยกเกษตรระบุว่าแม้ช่วงนี้ยังไม่ปิดการจราจรแต่เริ่มได้รับผลกระทบบ้างแล้วจึงต้องการเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาสำรวจความคิดเห็นและแนวทางการเยียวยาหากต้องปิดกิจการหลายปีเพื่อเปิดทางให้มีการก่อสร้างในบริเวณดังกล่าว
ปัญหาก็คือลูกค้าที่จะเดินไปมาเนี่ยค่ะลำบากนะคะเพราะเขาปิดเพราะว่าถ้ารถไม่มาผ่านตรงนี้ ก็ลูกค้าก็จะหายไปอะค่ะ ค่ะเพราะปัจจุบันนี้ก็คือค้าขายลำบากกันอยู่แล้วนะคะเพราะทุกคนนะประหยัด ค่ะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะมาขายทุกวันไม่มีวันหยุดอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าถ้าหยุดก็หมายความว่าไม่มีกินนะคะต้องเสียค่าเช่าไปฟรีๆเป็นไปได้ไหมว่าจะช่วยเหลือยังไงเพราะหนึ่งละแม่ค้าต้องอยากได้เงินอยู่แล้วใช่ไหมคะ อยากให้เข้ามาดูตรงจุดนี้ด้วย
ส่วนแนวทางหลังจากนี้หากผู้รับเหมาต้องการจะเข้าพื้นที่ก็จะต้องส่งแผนจราจรและเข้ามาหารือกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งจะมีคณะกรรมการพิจารณาและล่าสุดสถานีตำรวจนครบาลบางเขนได้สั่งผู้รับเหมาให้นำแบรีเออร์ออกจากพื้นที่ทั้งหมดส่วนกำหนดการปิดการจราจรบนสะพานข้ามแยกเกษตรที่เดิมกำหนดไว้ 29 สิงหาคม 2558 นั้น พลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกองบัญชาการตำรวจนครบาลว่าจะอนุมัติแผนบริหารจัดการจราจรของผู้รับเหมาหรือไม่ ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพ เรวดีแซ่ตันทีมข่าวทุกชาวบ้าน รายงาน